วัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมทางเลขเด็ดหวยดัง Channel นะครับคลิปวิดีโอเลขเด็ดหวยดังกับแอดเจนะครับประจำคลิปวันนี้วันที่ ห้า สิงหาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็มาทักทายพูดคุยนะครับในส่วนของ ตัวเลขตัวเบอร์เหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้องนะครับวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของส่วนของตัวเลข สอง ตัวล่างนะครับสองตัวล่างวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับสวัสดี กันไปทั่วไทยทั่วโลกด้วยนะครับ แล้วก็เราจะนำข้อมูลนะครับที่ได้ไปประมวลผลในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับทางช่องก็ไม่สนับสนุนให้นำข้อมูลไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล รับชมกับ คลิปนะครับด้วยความบันเทิง เพื่อความบันเทิง <laughs> นะครับอ่ะทักทายกันหอ หอมปากหอมคอขอบคุณมากครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับช่วยทางช่อง นะครับ วันนี้ก็จะได้มา <coughs> พูดคุยในส่วนของล่างนะครับอ้าวเท้าความกันหน่อยนึงในส่วนของ หนึ่งสิงหา รอบนี้แอดจะเปลี่ยน หัวข้อเป็นปักหลักเลยนะเอาชัดๆเลย ถ้าบอกว่าเด่นเด่นแล้วบางคนอาจจะแปลความว่ามันเป็นเลขเด่นเฉยๆนะครับ มันเป็นเลขเด่นเฉยๆแต่ เอาแบบปักหลักเอาแบบชัดๆเลยว่าปักหลักหน่วยเป็นหน่วยสิบเป็นสิบ <laughs> สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับแอดใช้อยู่สี่สูตรนะครับสี่สูตรก็ผ่านทั้งสี่สูตรนะ สี่สูตรก็ผ่านทั้งสี่สูตรก็คือเข้าที่สี่ สี่ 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 หก นะครับหวยออกไปที่ สี่ หก ล่างแต่หลักสิบสิผ่านอภัยหลักสิบผ่านนะครับ แต่หลักหน่วยใช้น้อยไปนะครับค่าเฉลี่ยมันเลย ไม่เยอะมั่นใจสูตรนี้เกินอัตรา <laughs> มันไม่เคยหลุดเลย มันไม่เคยหลุดแอดก็เลยเอาสูตรเดียวก็สิพอไปไหวนะ สุดท้ายมันไปไม่ไหวจริงๆนะครับเอา รอบนี้ยกมา ประมาณ สามถึงสี่ สูตรนะเท่าๆกันเลยนะครับเอาสี่สูตรมาเท่าๆกันเลยเพื่อ หาค่าเฉลี่ยให้มันได้นะครับรอบนี้จะจับคู่แบบตรงๆ ไม่ต้องกลับให้ให้ชัดขึ้นนะครับให้ชัดขึ้น ส่วนมันจะมีตัวไหนบ้างอะไรยังไงเราก็มาว่ากันไปตามตัวเลขนะครับ มาคลิปจะไม่ได้ยืดยาว เข้าเนื้อหากันเลย อย่างแอดว่านะแอดจะเปลี่ยนในส่วนของ ปักหลักสิบล่างเลย ปักหลัก เลขปักหลักล่างเลยนะครับ เลขปักหลักล่างแยกสิบหน่วยเหมือนเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนหัวข้อ นะครับเป็นปักหลักเลขปักหลักล่างนะครับ คือปักหลักคนก็เข้าใจเนาะว่าปักหลัก คือหลักสิบหลักหน่วยนี่แหละแยกกันนะครับ แอดพยายามหาคำอธิบายให้เข้าใจที่สุดแล้ว สิบเราก็มาเหมือนเดิมครับ สูตรนี้สูตรหนึ่งที่คำนวณไว้นะครับ อันนี้คำนวณไว้ได้สองสูตรเหมือนเดิมนะครับ ที่เดินดีอยู่เป็นสูตรมาตรฐานนะครับ สูตรมาตรฐานมีตั้งแต่หกตัวถึงแปดตัวนะครับ ถ้าสิบตัวคงจะไม่ไม่คงจะไม่สูตรมาตรฐานแล้วล่ะ <laughs> สูตรเต็ม สูตรเต็มมาตรฐานนะครับ เอาแปดตัวนะครับ สูตรที่หนึ่งก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้เรียงกันเลยนะครับ สูตรสองก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถ้าจับสองสูตรนี้มาชนกันก็จะได้หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ นี่ก็คือโอกาสที่จะหลุดค่อนข้างจะยากนะครับ ไม่ใช่ไม่หลุดนะครับ แต่โอกาสที่จะหลุดยาก เอาของเมมาเหมือนเดิมนะครับ ราศีเมแอดเขียนมาเมนะ ถ้าเขียนตัวเขาเต็มๆเนี่ยสูตรนี้นะครับเขาใช้ ชื่อสูตรว่าคนราศีเมนะครับ ขอบคุณไปทางเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ <coughs> ชื่อจริงแอดไม่รู้หรอก เอ่อ และอีกเจ้าหนึ่งนะครับ จะรหัส รหัสสิบล่างก็คือ เค สิบสาม นะครับ รหัสสิบล่างคือ เค สิบสาม ขอบคุณไปทางเจ้าของข้อมูลด้วยเอามานะครับ วิเคราะห์ร่วมกันในสี่สูตรนี้นะครับ ซึ่งปกติใช้สามสูตรสี่สูตรนี้ก็ไม่มันก็ผ่านอยู่แล้วแหละแต่ว่าเอาความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งสูตรนี้เขาก็เดินดีเดินดีพอ ไม่ใช่พอสมควรเลยเดินดีมากเลยนะครับ แต่ว่าเดินดียังไงเราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบนะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อเชื่อวันอย่าไปประมาท <laughs> อย่าไปประมาท ส่วนสิบก็จะมีสี่สูตรนะครับ แล้วก็หน่วยล่างก็จะมีสามสูตรนะครับแอดดึงมาแค่สามสูตรพอนะครับ สูตรประจำที่ใช้มานะครับ สูตรนี้ก็ยังเดินอยู่ก็เปลี่ยนนะครับ เอาสูตรนี้พักไปก่อน เอาเปลี่ยนสูตรนี้มาใช้นะครับ แล้วก็คนราศีเมษด้วยนะครับ แล้วก็ เค สิบสาม รหัส เค สิบสาม ในสูตรหน่วยล่างนะครับ แต่เจ้าเนี้ยไว้ไว้รอบที่แล้วก็เข้าเหมือนกันทั้งบนเอ่อทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ แต่แอดไม่ได้เขียนมาไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร รอบนี้เรามาคำนวณต่อว่า ในส่วนของ อ่า บนเอ่อไม่ใช่หน่วยสิบเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ แอดก็ได้จับชนนะครับ จับชนทั้งสี่สูตรออกมาได้ไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในหลักสิบล่างนะครับ ในหลักสิบล่างได้มาแค่สี่ตัวนะครับ ชนกันทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเอาสูตรมาตรฐานของแอดเองนะครับ ที่ทำไว้ก็จะมีหกตัว ซึ่งมันเยอะไปนะครับ สูตรมาตรฐานถ้าค่าถ้าค่าเฉลี่ยชนออกมา อย่าให้เกินห้าประมาณนี้นะครับ ถ้าหกมันเยอะไปนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเอา ตัวนี้มาตัดเพิ่มถ้าถ้าถ้าเมเนี่ยเขาจะไม่มีหกกับห้านะ ถ้าเมเขาไม่มีหกกับห้านะครับท่านสังเกตให้ดีๆ ที่อธิบายไม่ใช่หรอกอยาก ให้เราวิเคราะห์ร่วมกันไปด้วยกับทางช่องนะครับเราก็จะได้ค่อยๆดูกันไปแล้วว่า ตัวความน่าจะเป็นมีอะไรบ้างนะครับ แล้ว ในส่วนของรหัส เค สิบสาม เนี่ยก็ไม่มีห้านะครับฉะนั้นมันก็ชนออกมากันได้แค่สี่ตัวนะครับในส่วนของหลักสิบ ล่างนะครับในส่วนของหลักสิบล่าง มันก็จะได้หนึ่ง สอง สามคือตัวนี้นะครับแล้วก็ จะได้นำทั้งหน่วยทั้งสิบ ไปจับคู่กันนะครับ หน่วยก็จะชนออกมาได้ จริงๆชนออกมาเอาจริงๆก็ได้แค่ สามตัวเองนะศูนย์ ห้า สามนะครับ ศูนย์ ห้า สาม ในการที่จะเป็นศูนย์ ห้า สามเนี่ยมันมันก็ มันก็น้อยไปแอดก็เลยดึงเก้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับซึ่งเก้ามันจะมีในสูตรมาตรฐาน ไม่ครบสามสูตร นะครับถ้าสูตรมาตรฐานจริงๆมันก็จะมีแค่สามตัวนี้นะครับแต่แอดดึงเก้ามาเผื่อ เป็นตัวร่วม เอาคือดึงมาหลายแต่แอด <laughs> มัน มันเผื่อเหลือเผื่อขาดไม่ใช่หรอกครับเผื่อเหลือเผื่อขาด ให้มันได้ สิบหกชุดอ่าสี่ สี่ สิบหกเออใช่สิบหกชุดนะครับ ถ้าเอามาน้อยไปมันค่าเฉลี่ยมันต่ำไปก็เกิดความเสี่ยงนะครับ อ่ะมาลองจับคู่กันดูว่าไม่ลองอ่ะจับจริงๆเลย <laughs> ไม่ลองจับกันจริงๆนี่แหละนะครับขออนุญาตจัดเซตนิดนึงให้มันอยู่ในมุมกล้องไหมเนี่ยขออนุญาตจัดเซตให้มันอยู่ในมุมกล้องหน่อยนะทำคนเดียวท้ายคนเดียวว่าวผู้เดียว <laughs> ก็เลยอาจจะนั่นนิดนึงนะครับไม่เหมือนสตูดิโอใหญ่เขานะทั้งคนถ่ายทั้งคนสารพัดทีมสารพัดทีมงานก็จะจับคู่ได้ออกมาสิบหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าและก็สิบหกชุดนะครับตัวนี้แบบไม่ต้องกลับตรงๆเลยนะครับใครกลัวตับแตกก็กลับก็ได้ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกแอดพูดเล่นเฉยๆนะครับก็จับคู่สองตัวล่างสิบหกสิงหาก็จะได้สิบหกชุดนี้ออกมานะครับอย่างเดิมถ้าเราจะคัดให้มันน้อยตัวลงก็ต้องหาตัวที่มาคัดนะครับแอดจะไม่เรียกว่าตัดนะแอดเรียกว่าคัดก็แล้วกันนะครับก็จะใช้ในส่วนของอืมแต้มนะครับรอบนี้เอามาทั้งแต้มเด่นและแต้มดับเลยนะครับเพื่อจะมาชี้ชัดว่าเด่นมีอะไรบ้างดับมีอะไรบ้างนะครับดับเราก็เอามาดูเป็นข้อมูลร่วมนะครับซึ่งดับเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้ระดับสูงเลยนะครับไม่ค่อยจะหลุดนะครับคือดับอยู่อะว่างั้นนะครับดับอยู่นะแต่เราเอาแต้มเด่นมาตัดนะครับเหลือจากดับมันเหลืออะไรก็เอาแต้มเด่นมาตัดตามนั้นอ่ะมาตัดร่วมกันดูไปร่วมกันนะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งไม่มีนะครับห้าบวกหนึ่งก็ได้หกอันนี้หกไม่มีในแต้มเด่นนะครับตัวนี้เก้ามีนะครับหนึ่งบวกแปดได้เก้ามี อ่ะจุดไว้นะครับหนึ่งกับเก้าบวกกันเป็นศูนย์นะครับไม่มีสอง ศูนย์บวกสองเป็นสองไม่มีนะครับห้า สองไม่มีแปด สองไม่มีเก้า สองไม่มีศูนย์ สามมีนะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าได้แปดมีนะครับได้แปดมีสามบวกแปดได้หนึ่งไม่มีนะครับสามบวกเก้าได้สองไม่มีสี่บวกศูนย์เป็นสี่มีนะครับสี่บวกห้าเท่ากับเก้ามีนะครับสี่บวกแปดเท่ากับสองไม่มีในแต้มเด่นนะครับแล้วก็เก้าบวกกับสี่ก็ได้สามมีนะครับฉะนั้นถ้าเอาแต้มเด่นมาคัดเนี่ยมันจะเหลืออยู่ น้อยตัวลงนะครับคือหนึ่ง หนึ่งชุดสองชุดสามชุด สี่ชุดห้าชุดหกชุดด้วยกันนะครับก็จะเขียนลงไปเลยนะครับเขียนลงไปตรงนี้แหละว่ามันเหลืออะไรบ้างนะครับ ลายมืออาจอาจจะไม่สวยสดงดงามอะไรมากมายนะครับก็จะเหลือหนึ่งแปดนะครับแปดตัวนี้นะครับสามศูนย์ตัวนี้นะครับเหลือ ห้าสามตัวนี้ครับ เหลือ สี่ศูนย์ตัวนี้เอาขีดนิดนึงเผื่อ ขีดขั้นนิดนึงเหลือสี่ห้าตัวนี้เหลือเก้าสี่ตัวนี้ นะครับ ก็จะได้ชุด ล่างแบบตรงๆออกมาหกชุด นะครับหกชุด ที่เราคัดออกมาจากแต้มนะครับเอาแต้มมาคัด เอาแต้มหลังจากเอาแต้มมาคัดแล้วมันก็จะเหลือ หกชุดนี้นะครับหกชุดตัวนี้หนึ่งแปดศูนย์อ่าสามศูนย์ สี่ห้าสามห้าสี่ศูนย์ แล้วก็สี่เก้า ครับ อันนี้คือชุดเต็มเขานะครับชุดเต็มในรอบนี้สิบหกกรกฎาคมสิบหกสิงหานะครับ สิบหกสิงหา คราวนี้ เมื่อไปดูข้อมูลหลังบ้านนะครับ จริงๆสูตรแต้มสูตรแต้มเนี่ยมีประมาณหกสูตรนะครับแต่แอดไม่ได้ยกมานะครับ เพื่อไม่มีให้มีข้อมูลจน มันล้นจอมากเกินไปนะครับ ก็ เอามาตามนี้เลยแต่ว่ามันจะเด่นที่สุดอยู่ที่สี่กับ แปดนะครับฉะนั้นสี่กับแปดเนี่ย ในหกชุดเนี่ยสี่กับแปดบวกอะไรได้บ้างนะครับบวกแล้วเหลืออะไรบ้างสี่กับแปด สี่กับแปด ตามที่แอดบวกไว้ก็จะเหลือ สามกับห้าตัวนี้บวกกันได้แปด สี่กับศูนย์บวกกันได้แปด ส่วนเขาจะมาโชว์ตัวใน การประกาศผลรางวัลเลขท้ายสองตัว ล่างไหมในวันที่สิบหก สิงหาที่ถึงนี้ อันนี้ แอดก็ไม่รู้นะว่าจะโชว์ไม่โชว์แต่ว่าเราไล่กันตามข้อมูล นะครับที่เคยทำเคยเป็นเคยมานะครับตามเคยที่เคยทำเคยเป็นกันมา ก็จะเหลือสองตัวอย่างนี้แค่นี้นะครับจากสิบหกก็จะเหลือสองจาก จากสองคงไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นี่คือคัดนะครับ ส่วนเขาจะดับไม่ดับ อะไรยังไง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เราคัดในส่วนของเด่น ปักหลักนะครับตัวเลขปักหลัก ล่างนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งคือสิบก็จะได้ หลักสิบล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม คือเลข ปันกบกระโดดน้ำไปหนึ่ง สอง สาม เตรียมตัว หน่วยก็จะ ศูนย์ ห้า แปด เก้า นะครับ จับคู่ออกมา ได้ สิบหก ชุดเต็มอย่างนี้นะครับ แล้วแอดก็ช่วย นะครับ วิเคราะห์เพิ่มเติมในส่วนของ คัดให้มันเหลือน้อยชุดลงก็จะเหลืออีกหกชุดนะครับ ก็จะเหลือหกชุดนี้ และคัดให้น้อยกว่านั้นคือเอาเด่นที่สุดของแต้มคือสี่กับแปดมา สำทับใส่ตัวนี้ก็จะเหลือสองตัวแค่นี้นะครับ ในส่วนของ ปักหลักล่างแบบสิบหน่วยนะครับ สิบหก สิงหาคม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หวังว่า คงจะมีประโยชน์นะในส่วนของการนำไปใช้ในตัวเลข เดี๋ยวตัวเด่นตัวอะไร นะครับ ตัวเด่นตัวฟาด เราค่อยมาว่ากันไปเรื่อยๆนะครับ เก็บข้อมูลกันไปทีละนิด จดไปทีละหน่อย แล้วค่อยว่าว่า หนุนเนี่ยใกล้ๆวันมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ ช่วงนี้ จั่วหัวกันไปก่อนนะครับ จั่วหัวกันในการจับคู่ไปก่อน เผื่อใครเอาไป มองไปเด่นไปดูนะครับ รู้สึกว่า แว่วๆว่าศูนย์ห้าจะดังมา <laughs> เด่นศูนย์ห้าบนห้าง ซึ่งจะไปชนกับเลขหาอยู่หากิน ก็ไม่เป็นไรฮะ ใครสูตรมีโอกาสชนกันได้ทุกรูปแบบนั่นแหละนะครับ ส่วนจะทำมากันยังไงบ้างไม่รู้ แต่แอดก็ทำของแอดอย่างนี้นะครับ รู้สึกศูนย์กับห้าแว่วๆมานะครับ ถ้ามีศูนย์ก็จะประมาณศูนย์นี้ไหม ถ้ามีห้าจะประมาณห้านี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งสำหรับ ข้อมูลวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังในส่วนของเลขเด็ดหวยดัง Channel นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจรวมถึง แสดงความคิดเห็นนะครับ ร่วมกันด้วยนะครับ มีข้อมูลดีๆ ข้อมูลเด็ด แอดทำกลุ่มไลน์ไว้นะครับ แต่แอดยังไม่ได้ลงนะ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้น่าจะลง คลิปต่อไปน่าจะลงใน ในไลน์ให้นะครับ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับ วงเล็บฟรี <laughs> ไม่เก็บเงินไม่เก็บกระตังนะครับ เพราะว่าบางข้อมูลนะครับ บางข้อมูลแอดจะไม่อาจจะไม่ได้ ลงให้ใน หน้าช่องนะครับแอดก็จะลงในข้อมูลไลน์นะครับโดยเฉพาะข้อมูลไหนที่ไม่สามารถเอามาลงได้อย่างเลขกระซิบอย่างเงี้ยแอดอาจจะลงในไลน์ให้นะครับ อาจจะลงในไลน์ให้ก็แล้วกันนะครับ หรือ แต่ก็เอาจะมา อันไหนที่มัน นอกเหนือจากคลิปที่วิดีโอตอนเนี้ยมันจะอยู่ในไลน์ในกลุ่มไลน์นะครับอาจจะลงในไลน์ให้ นะครับใครอยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดอาจจะทำ แปะนะครับ แปะลิงก์ไลน์นะครับ แปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในส่วนของ กลุ่มไลน์นะครับเลขเด็ดหวยดังนะครับ เปิดกลุ่มไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเวลามีมีข้อมูลอะไรเร็วๆเนี่ยอย่างอย่าง ใกล้วันใกล้วันแอดลงคลิปไม่ให้ทันก็จะลงในกลุ่มให้เลยนะครับมีตัวไหนด่วนๆมา ลงในคลิปไม่ทันก็จะลงในกลุ่มให้เลยเราจะได้สะดวกในการรับรับรู้รับทราบในส่วนของข้อมูลนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยว แอดเตรียมห้องไว้แล้วล่ะเหลือแต่เอามา เอาลิงก์ไลน์มาลงในส่วนของ สคริปต์นะครับสคริปต์วิดีโอนะครับฝากไว้ ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับอวยพรให้ทุกท่าน นะนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองเยอะๆนะครับหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ